เอาละครับวันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กสำหรับคนทำงานนะครับภายนอกดูเรียบๆเหลี่ยมๆอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ภายในของเขาถือว่าปวดร้าวใจสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปที่เป็น Core i5 มากๆนะครับเพราะว่า CPU ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ Intel Core i5 12500H นะครับเห็นไหมรหัสนี้มันไม่แรงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือ Vivobook 16X นั่นเองตัว Vivobook ที่เราเคยคุ้นเคยสมัยก่อนเนี่ยนะครับเมื่อหลายปีก่อนจะเป็นแบบ Ergo Lift หรือว่ายกตัวเครื่องขึ้นนั่นเองประโยชน์ของเขาก็คือทำให้อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้แล้วก็องศาของแป้นพิมพ์มันก็จะสอดรับกับมือของเราแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นแบบแฟลตไปเลยเขามีการยกตัวเครื่องมาจากตัว body นั่นเองนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือ hinge ของเขาตัวนี้สามารถกางออกไปได้180 องศาแล้วโอเคแหละประโยชน์ถ้าเกิดเราอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเดินไปเดินมามันก็จะมีจังหวะที่เราอาจจะไปชนกับคนที่เดินสวนเราก็ได้นะครับทำให้ hinge ของเราเนี่ยกางออกไปโดยไม่ตั้งใจตรงนี้ก็จะเป็นการ save ในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเครื่องกับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราประชุมอยู่เราก็สามารถแชร์คอนเทนต์กับคนที่นั่งตรงข้ามเราได้เขาก็จะเห็นจอเดียวกับเรานั่นเองครับแล้วก็ข้อสังเกตหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือการเปลี่ยนดีไซน์ของ hinge แบบนี้นะครับมันมีความแข็งอยู่เหมือนกันโอ๊ตมองว่ามันฝืดๆแข็งๆเลยแหละเนี่ย ปรับตรงไหนเนี่ยเอนแบบมันแทบจะแบบไม่ขยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรากางตัวเครื่องหรือว่ากางตัวหน้าจอไปเนี่ยนะครับอยากให้เนี่ยโฟกัสตรงกึ่งกลางแล้วค่อยๆดันดีกว่านะครับจับตรงข้างๆเครื่องอย่างเงี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้หน้าจอของเราเนี่ยบิดเบี้ยวไปได้ด้วยความที่เขาออกแบบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาเพื่อคนทำงานนะครับแล้วก็มากับหน้าจอขนาดใหญ่ด้วย 16 นิ้วเนี่ยเขาก็เลยใช้พื้นที่ของคีย์บอร์ดแบบเต็มที่เลยเขามี numpad เพิ่มมาให้ด้วยนะครับปุ่ม numpad เนี่ยอาจจะไม่ใช่ pattern แบบเป๊ะๆเหมือนกับคีย์บอร์ดแยกนะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานได้กับส่วนอื่นๆบ้างของคีย์บอร์ดเนี่ยตัวปุ่มเองก็มีขนาดใหญ่พื้นที่ก็ใช้เต็มพื้นที่เลยก็ไม่ได้บีบอัดอะไรมากนะครับเวลาพิมพ์เนี่ยโอ๊ตพิมพ์ก็ถนัดดีนะครับอาการวืดก็มีเล็กน้อยเท่านั้นเองก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกันในอนาคตก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันระหว่างตัว MacBook Air ที่โอใช้อยู่เนี่ยก็แทบไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับพิมพ์ถนัดเหมือนกันอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวปุ่มเองเขาก็มีตัวหนังสือที่ตัดขอบมาค่อนข้างคมนะครับไฟส่องสว่างเขามีมาให้นะครับในรุ่นนี้ถ้าเกิดใครเปิดในห้องสลัวๆก็ยังพอมองเห็นอยู่แล้วก็ปรับได้3ระดับเป็นสีขาวนะครับถ้าเกิดไฟสภาพห้องแบบนี้แล้วใช้งานไฟ backlit เนี่ยก็ดูเนียนๆไปเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราปิดไฟดูแล้วเนี่ยไม่เนียนตาอย่างที่เราคิดนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยอย่างปุ่ม F นะครับก็ยังมีความสว่างอยู่แต่พอขยับมาตรงตัว G แอบหม่นๆอยู่เหมือนกันนะครับและยิ่งตรงมุมตรงนี้ที่เป็นตัวชอกระเชอเนี่ยโหมันแอบมืดไปเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามองว่าโอเคล่ะด้านล่างสว่างด้านบนไม่จำเป็นต้องสว่างก็ได้ขยับมาตรงนี้เลย เห็นปุ่มนี้ไหมสอฤษีเนี่ยตัว K สอฤษีตัว L สอสลาสว่างทั้งบนทั้งล่างเท่ากันนะครับในส่วนของ Touchpad เนี่ยดูด้วยตาเปล่าใหญ่และกว้างนะครับการใช้งานถือว่าสัมพันธ์กันดีไม่ต้องลากนิ้วจนเหนื่อยจนแบบสุดขอบก็สามารถใช้งานได้ได้แบบเลื่อนๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ด้านล่างขวาซ้ายสามารถกดคลิกบุ่มลงไปได้ส่วนมุมขวาด้านบนเนี่ยจะมีตัว Fingerprint Scan เวลาเราใช้ Windows Hello อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปลุกได้ที่ตรงนี้เลยสำหรับตัวเครื่องนะครับหยิบขึ้นมาเนี่ย หนักอยู่เหมือนกันนะจากสเปคก็ 1.8 กิโลกรัมก็ถือว่าเป็นหน้าจอ 16 นิ้วที่ไม่ได้เบานะครับต้องบอกก่อนแต่ถามว่าพกพาได้ไหมมันก็พกได้แหละนะแล้วก็สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับด้านขวาก็ให้ Audio Jack มา 3.5 เนอะแล้วก็มี Type C 3.2 Type A 3.2 อีก 2 พอร์ตแล้วก็มี HDMI แล้วก็ปิดท้ายด้วย DC in นะครับด้านนี้ก็จะมี Type A 2.0 แล้วก็ไฟแสดงสถานะรวมถึงช่องระบายลมร้อนนะครับจากที่โอ๊ตมองดูแล้วเนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อให้มาก็ค่อนข้างครบแต่ด้านขวามันไม่ควรจะเป็น Audio Jack 3.5 กับ DC in หรือเปล่า มันควรจะขยับมาไว้ทางด้านซ้าย เพราะว่าตามหลักการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันต่อมาทางด้านขวา มันอาจจะเกะกะได้เวลาเราต่อหูฟังหรือว่าต่อสายชาร์จเนาะอะแดปเตอร์ไซส์ดีนะครับเทียบจากมือเนี่ยก็ไม่ใหญ่นะ แล้วก็ตัวนี้ 90 วัตต์นะ ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยด้านนี้จะเป็นเหมือนรวงผึ้งนะเจาะรูพรุนๆมา แล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็น DC in นะครับสำหรับสายต่อยังคงต่อแบบนี้อยู่นะดั้งเดิมเอาล่ะมาดูด้านล่างตัวเครื่องกันบ้างนะครับด้านล่างก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะสิ่งที่เห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือจะมี rubber feet ทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน 2 จุดด้านล่างและ 1 จุดด้านบนที่แบบยาวสุดเครื่องแบบนี้เลยนะครับตรงกลางเนี่ยถ้าเอานิ้วลูดเนี่ยจะเห็นว่ามีเว้าเล็กๆนะทำให้อารมณ์เนี่ยมันสามารถระบายได้เพิ่มเติมนะครับด้านล่างซ้ายขวาเหนือ rubber feet เนี่ยก็จะมีลำโพง 2 ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของพัดลมนะครับพัดลมเนี่ยจะดูดเข้าไปด้านในแล้วก็ระบายออกทางด้านข้างที่ให้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะข้างๆพอร์ตนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ออกก็คือบริเวณตรง hinge ตรงนี้นะครับซึ่งจะมีช่องระบายความร้อน อีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดกันก็คือนี่ครับช่องต่างๆด้านในต้องบอกว่าเห็นทะลุปรุโปร่งมากเขาไม่มี dust filter มาให้หรือว่าไม่มีแผ่นฟิล์มมาป้องกันอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับหลายคนก็จะถามแหละนะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อัปเกรดได้ไหมนะครับเราก็เลยแกะเลยแล้วกันเพราะสเปคเขาก็ไม่ได้บอกมา วิธีการแกะแกะไม่ยากนะน็อตมีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวประมาณเนี้ยนะคร่าวๆนะครับตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นส่วนที่เราสามารถเพิ่มแรมไปได้ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยมีแรม on board มาให้นะครับ DDR4 3200 MHz on board 8 GB ครับแล้วก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้เนาะบริเวณใต้ตรงนี้นะครับ heat pipe 2เส้นเนาะก็จะเป็นตำแหน่งของ CPU นะครับ Core i5 12500H นะครับแล้วก็ด้านเหนือตรงนี้มาเนี่ยก็จะมี heat pipe 2เส้นนะครับอ้อมถึงตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น blower นะครับในการดูดความร้อนระบายออกทางด้านหลังที่เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นชิป Wi-Fi นะครับ ตรงนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วย ตรงนี้ AX201 และอันนี้เป็น NVMe นะครับของ Micron ความจุ 512 GB แบตเตอรี่นะครับก้อนใหญ่ 50 วัตต์อาวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยลำโพงซ้ายขวาทั่วไปครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยขนาด 16 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1920 คูณ 1200 อัตราส่วนหน้าจอไม่ใช่ 16:9 นะครับ ตัวนี้เป็น 16:10 ครับแผงหน้าจอเป็นแผงหน้าจอ IPS นะครับ ในมุมมองการใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าขอบเขตค่อนข้างกว้างแล้วนะครับ นี่ลองพับให้ดูนะครับ แล้วในเรื่องของสีสันก็ถือว่ามีความสดใสใช้ได้นะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าจอกระจกนะครับ เป็นหน้าจอแบบด้านนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้มีความเงาวาวเวลาออกไปข้างนอกก็ถือว่าดีนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือขอบจอนะครับดีไซน์ขอบจอเห็นไหมครับว่าทั้ง4ด้านก็ค่อนข้างบางทีเดียวนะครับและที่ต้องสังเกตคือด้านบนนะครับถึงแม้ว่าขอบจอจะบางแต่ก็ยังมีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับแล้วก็เว็บแคมตัวนี้ยังสามารถเปิดปิดแบบเขาเรียกว่า manual ได้ด้วยนะก็คือเราสามารถปิดได้เวลาเราไม่ต้องการใช้นะครับเพื่อเป็นส่วนตัวนั่นเอง เอาล่ะมาถึงการใช้งานจริงนะครับแล้วก็เรื่องของ performance กันบ้างดีกว่าสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยใช้ CPU Core i5-12500H นะครับแล้วก็ test PC Mark 10 มาแล้วแหละคะแนนอยู่ในช่วง 5,300 กว่าคะแนนนะครับภาพรวมถือว่าโอเคเลยเป็นคะแนนรวมทั้งหมดนะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือเรา test ตัว Geekbench 5 ตัวนี้เราดูโฟกัสที่ Multi Core เป็นหลักนะครับตัวนี้ทำได้ที่ 5,188 คะแนนถ้าเราอ้างอิงกับตัว i7 1260P ที่เคย test ไปก่อนหน้านี้ตัวนั้นทำได้ 9,900 กว่าคะแนนความแตกต่าง gap ช่องว่างมันน่าตกใจมากๆนะครับแต่ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันในเรื่องของแรมนะครับตัวนี้แรม 8 เท่านั้นแต่ตัวที่เรา test ก่อนหน้านี้น่าจะ 16 เป็นอย่างต่ำนะครับเอาล่ะยังไม่จบเพราะว่าเราจะ test ในเรื่องของการใช้งานจริงกันด้วยสำหรับซอฟต์แวร์ที่เรา test ในครั้งนี้ก็คือ Adobe Premiere Pro นั่นเองทำการตัดต่อวิดีโอเรียง footage เรียงปิ่นโตแบบยาวเลยนะครับแล้วก็ไฟล์ที่เราใช้ถ่ายเนี่ยก็ 4K เลยทีเดียวความละเอียดสูงนะระหว่างตัดต่อต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันก็ตัดได้แต่ว่ามันก็แอบกระตุกอยู่เหมือนกันนะครับเราก็พยายามหาสาเหตุแล้วเราก็เปิดพัดลมไปนี้ด้วยนะเป็นโหมด performance ด้วยนะครับมันอาจจะเป็นข้อจำกัดของ RAM ด้วยนะครับเราดูในซอฟต์แวร์ Adobe Premiere Pro เนี่ย RAM เนี่ยจะถูกใช้กับซอฟต์แวร์ที่6 GB แล้วก็ Reserve อีก2 GB นะครับดังนั้นมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเราแกะให้ดูแล้วว่ามันมีสล็อตที่สามารถเพิ่มได้ก็แนะนำว่าเพิ่มดีกว่าถ้าอยากใช้งานลักษณะนี้จริงๆนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความร้อนนั่นเองจะเห็นได้ว่าชุดความร้อนของเขาเนี่ย heat pipe ของเขามีแค่2เส้นแล้วก็มีพัดลมแค่ตัวเดียวนะครับความร้อนทะลุ 100 องศานะครับทำให้ตัว CPU drop ตัวเองลงเพื่อให้สามารถใช้งานไปได้ตลอดรอดฝั่งแต่ในเรื่องของ performance แบบจัดเต็มเนี่ยอาจจะได้ใช้ได้แค่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับและสำหรับแบตเตอรี่นะครับ test ด้วย PC Mark 8 เนี่ยตัวนี้ run แบบออฟฟิศนะได้ต่อเนื่องอยู่ที่ 4 ชั่วโมง 38 นาทีนะครับก็ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 4 ชั่วโมงมาแล้วแหละถ้าเกิดเราใช้งานในออฟฟิศไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้งานได้นะไม่มีปัญหาเพราะมันมีปลั๊กใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกไปร้านกาแฟอย่างเงี้ยถ้าต้องการส่งเมลนะครับแก้ไฟล์งานดูให้ดีอย่าเกิน 4 ชั่วโมงมันแบบเฉียดฉิวเหมือนกันนะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือพกอะแดปเตอร์ไปครับอะแดปเตอร์เขาไม่หนักนะครับก็ต้องวิ่งหาปลั๊กถ้าเกิดเราประชุม 5 ชั่วโมงขึ้นไปหรือว่าอยู่ข้างนอกทั้งวันอันนี้ก็ต้องพกอะแดปเตอร์จริงๆ
เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับสำหรับตัว Vivobook 16X เครื่องนี้เนี่ยก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องของความแรงของ CPU นะครับและถ้าเราอิงจากค่าตัวของเขาดีกว่า 26,990 บาท คุณจะได้อะไรบ้าง 1 เลย หน้าจอใหญ่นะครับ CPU แรงและทรงพลังนะครับแล้วก็การใช้งานถ้าเกิดใช้เกี่ยวกับด้านออฟฟิศทั่วๆไปถือว่าเหลือเฟือแล้ว และถ้าเกิดเราต้องการนำไปใช้แบบเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่มีความต้องการทางทรัพยากรสูงสักนิดหนึ่งนะครับอย่างตัว Adobe Premiere Pro ที่ทดลองให้ดูเนี่ยนะครับก็เลยแนะนำว่าอย่างนี้ละกันว่าอาจจะเพิ่มแรมเพิ่มเติมก็ได้เพราะว่าตัวนี้ได้แค่แรม8 GB นะครับสำหรับส่วนอื่นก็มองว่าถือว่าคุ้มค่าแล้วอย่างที่สุดท้ายเลยต้องบอกกันก็คือได้ Microsoft Office Home and Student ไปด้วยกับ Windows 11 แท้นะครับ คุณก็จะได้ความแรงหน้าจอใหญ่ระดับประมาณนี้เลยนะครับ และตอนนี้ที่อัดอยู่ในนี้ก็คือตัวกล้องหน้านะครับ เป็นเว็บแคมที่ติดมากับเครื่องเลยความละเอียด 720p นะครับ หรือว่า HD นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการประชุมถือว่าก็โอเคแหละ แต่ความคมชัดอาจจะไม่ได้ ดีเยี่ยมมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเห็นหน้าค่าตากัน ถือว่าใช้งานได้ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Vivobook 16X เครื่องนี้จาก ASUS นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยล่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ